รางน้ำที่บ้าน ไม่มีท่อทิ้งน้ำ เดี๋ยวผมจะทำท่อทิ้งน้ำใส่รางน้ำ เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ รางน้ำที่บ้านผมท่อทิ้งรางน้ำผุพังผมจะใช้ขวดพลาสติกทำเป็นท่อทิ้งของรางน้ำ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็มาตัดตูดขวด เราก็ตัดตูดขวด พลาสติกออกเลย ตัดแบบนี้เลยนะครับ ตอนตัด ระวังความคมของคัตเตอร์ด้วยนะครับ พอเราตัดขาดออกได้แบบนี้ เราก็เอาด้านหน้าของขวด ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ พอเราใส่เข้าไปแบบนี้เราก็เอาซิลิโคน ทา พอเราทาครบรอบแล้วนะครับ เราก็เอาขวด ใส่เข้าไป แบบนี้ เราทำแบบนี้ หลายๆอันเลยนะครับ ผมก็ต่อขวดน้ำพลาสติก ยาวให้ได้แบบนี้ ผมทากาวซิลิโคนไว้เพื่อความแน่นครับพอเวลาเราไปสวมใส่ในรางน้ำเรา จะไม่หลุดง่ายครับ จะแน่นครับ หรือเราจะไม่ทากาวซิลิโคนก็ได้นะครับ พอเราตัดตูดขวดได้แล้ว เราก็เอาอีกขวดหนึ่งยัดเข้าไปได้เลยครับ แต่ถ้าเราไม่ทากาว มันก็จะหลุดง่ายครับ ถ้าเราทากาว ก็จะแน่น ไม่หลุดง่าย เราจะทากาวก็ได้หรือเราไม่ทากาวก็ได้นะครับ พอเราต่อได้แบบนี้แล้วทีนี้เราก็เอาไปใส่ที่รางน้ำเราเลย ทีนี้เวลาฝนตกมา เราก็มีท่อทิ้งของรางน้ำแล้วครับ เราใช้ขวดพลาสติก ทำเป็นท่อทิ้งรางน้ำได้เลยครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ